เอาครับงานนี้พี่เจไม่กล้าขับนะครับต้องให้พี่เจขึ้นเหมือนเดิม เหลืออีกนิดหนึ่งครับข้างละประมาณ รอบครึ่งนะครับ จะเสร็จแล้วครับเนี่ย ว่าจะไปหรือจะอยู่ งานนี้พี่เจไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วลงน้ำลึก ตรงที่ลอกลึกที่สุดนะครับตรงนั้น ไปแล้วครับไปแล้วผ่านได้ด้วยดีนะครับผ่านไปแล้ว
ว่าซับเตอร์มันแจ้งแม่ เนี่ย นี่มันกันนาแต่ กนาเลย จะได้ไม่โควิดเจอไปเลยเจอไป จับ
รอดูครับ เอาเอียงข้างนึงนะครับเอียงข้างนึงแล้วไม่จมครับไม่ลงไม่ลงไม่อยู่ เอามาแล้วครับ เอาผ่านไปแล้วครับหนึ่งรอบ ไปกลับอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วครับงานนี้เสร็จ
ตัวเต้ตามอยู่เตรงพ่อ
ไปเลยเดินหน้าไปเลยไม่ต้องกลัว มีหลายคันไปเลย มีทั้ง3คันจอดอยู่ข้างบนเนี่ย2คันจอดอยู่ข้างบนกลัวอะไรไปเลย อย่างมากก็มีแมคโครมาเอาขึ้น ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไม่รอดครับงานนี้ เอาเจ๊เอารถไปดึงขึ้นพอแล้วไม่เอาแล้วหยุด
ถอยสายผู้เจ้าตอนไหน ถอยว่าทับน้อยทับไว้แต่ตรงไว้แล้ว
ไม่ไหวจริงๆครับงานนี้ นานี้โคตรปราบเซียนเลยครับเนี่ย มาแล้วครับ ដាក់បុនខ្សែเลยមិនបានឯងទៅជួត្រលេមកហើយទេបុនសូបុនខ្សែដល់ទឹមត្រៃយន្តត្រោះเลย เตียงถอยกำลังพอดิ เตียงถอยกำลังพอ เดี๋ยวอันนี้โอ้ถอยรถลิง จมครับงานนี้ไม่เหลือ รอบที่7รอบที่8แล้วมั้งครับไม่ได้นับ โรตรีกี่จาระ ก็ คงจะหยุดแค่นี้นะครับไม่ต่อแล้วครับ เหลือนิดๆหน่อยๆก็ให้เจ้าของนาเขา ปักดำเอาไปนะครับส้มเอา เพราะว่าท่านเจ้าของรถ พี่เจกับพี่เจ๊ก็คงยังไม่ไหวแล้วครับนี่ดูหน้า หลายรอบแล้ว จริงๆถ้าไม่ใช่เครือญาติของพี่เจ๊ของพี่เจพี่เจ๊พี่เจก็ไม่สู้แล้วครับไม่ทำแล้วครับงานอย่างนี้ นะไม่ใช่พี่เจ๊พี่เจครับใครก็ไม่สู้ครับนาลอกน้ำขนาดนี้ รับประกันเลยครับไม่มีใครลง บานอะไร ได้ยัง เอ๊ะ หาที่เกาะยังไม่ได้ครับคันที่จม ก็บอกว่าเกียร์สามเกียร์สาม เกียร์สามเจ เกียร์สาม เอกเอกเรื่อยๆเตะเตะ เตะเตะเอกเอก เอามาแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ โอเคครับขึ้นแล้วครับงานนี้พอแค่นี้นะครับนาของ ท่านปริญญาภาพยนตร์ ที่แก อยากได้นาลึกไปหาไมโครมาลอก นาได้ประมาณ2 ปี แล้วก็ให้ญาติแกซึ่งมีรถ2 คันมาลงเดือดร้อนถึงผมใช้ MU57 ต้องมาดึงไอ้2 คันนี้อีก <laughs> เจ้าของนายิ้มแบบแย่ๆเลยครับเนี่ยโอ้
พอแล้วพอแล้ว
อ้าวคลิปนี้ก็ ขอยุติแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ